สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยด้วยจ้า มาพบกับช่องของน้องอิ๋วอีกแล้วมื้อนี้พามาทำเมนูยามเย็นๆด้วยจ้ะ เมนูปลากระพงนี่ ปลากระพงตัวบักใหญ่เลย ปลากระพงนึ่งมะนาวนะจ๊ะ เป็นครั้งแรกของน้องอิ๋วที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยเนาะจ้า นี่จ้ะ ขั้นตอนแรกน้องอิ๋วก็จะทำน้ำ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ น้ำราดเนาะจ้ะ อิ๋วกะฮ้องบ่ถูก โดยการเอามาบดเลยจ้า เอากระเทียมมาบด นี่จ้ะ ตามด้วยพริกสด เอามาบด อีจะใช้เป็นพริกแดงจินดาด้วยจ้ะ เอาให้แซ่บ แล้วก็รากผักชีจ้ะ บดเลยน้องอิ๋วจะเอามาบดแบบนี้ด้วยจ้ะทีละอย่าง สิบ่ได้ปรุงน้ำมะนาวแล้วก็น้ำปลาใส่เลย เพราะว่าเครื่อง เครื่องปั่นของน้องอิ๋วเป็นแบบนี้ เวลาเราใส่น้ำลงไปเพิ่นก็สิย่อยลงนะจ๊ะ ก็เลยบดแบบนี้แล้วค่อยเอาไปปรุงทีหลังนะจ๊ะ ทำการบดเลย นี่จ้ะ บดละเอียดเรียบร้อยแล้ว สีแดงแป๊ดเลย น้องอิ๋วใช้พริกแดงนะจ๊ะ เราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปเลย นี่น้ำมะนาวที่น้องอิ๋วคั้นไว้ ใส่เยอะๆเลยด้วยจ้ะน้ำมะนาว ตามด้วยน้ำปลาจ้า ใส่น้ำตาลทรายจ้า ตักตามปริมาณเลยด้วยจ้ะ
สิบ่เผ็ดเกินไปบ่น้อ
ผงปรุงรสนิดหน่อยจ้า ผงปรุงรสใส่แล้วก็ใส่ขึ้นช่าย แล้วก็ผักชี ใส่ไปเลยของน้องอิ๋วเป็นสีแดงแป๊ดเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าน้องอิ๋วใช้พริกแดง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้ะ ปลากระพงที่เราเตรียมไว้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะจ๊ะ ทำการเอาขี้ออก เอาเหงือกออกเรียบร้อยเด้อจ้า สวยงาม เราก็นำน้ำที่เราเตรียมไว้จ้ะ น้ำราด ราดลงไปเลย สีสันน่ากินมาก แล้วเราก็จะนำปลากระพงของเราไปนึ่งก่อนนะจ้า นี่จ้ะ ตั้งไฟน้ำเดือดๆเลยเด้อจ้า จะนำปลากระพงของเรา ลงไปนึ่ง นึ่งไว้แบบนี้ประมาณสิบนาทีนะจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันจ้า นี่จ้ะ ครบสิบนาทีแล้ว เราก็จะมา
บอนใบสีเขียวค่ะ
เพิ่ม
ขายให้หน่อย
น้ำราดกันนะจ๊ะ
ไหมคะ
ลงไปเลย
บอนเลยได้บอนสีเขียวบอนเอกสารบอก โอ้ บาท บอนตัน
กระเทียม นี่จ้า แล้วก็นึ่งไว้แบบนี้ประมาณสิบนาทีอีกนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้า นี่จ้ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย สุกแล้วยกออกจากเตานะจ้า น้องอิ๋วก็จะนำมาราดน้ำพริกของเรานิดหน่อยจ้ะ ความอร่อยแซ่บแน่นอนจ้ะ พริกแดงซื่อๆเด้อจ้า อาจสิบ่แม่นเผ็ด บ่ได้เผ็ดหลาย แต่ว่าพริกน้องอิ๋วเป็นสีแดง พริกแดงจินดานะจ๊ะ มันก็สีสีแดงจัดจ้าน โรยด้วยต้นหอมผักชีเสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีคนชิมด้วยจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
<laughs> เสร็จเรียบร้อย ครั้งแรกของน้องอิ๋ว
ครั้งแรกของแม่คือกันที่ได้กิน เขาเรียกเมนูอย่างนี้
เอ่อ ปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง ในชีวิตอีหลี ทั้งแบบทำกินเองของน้องอิ๋วเนาะ
จ้ะ
แล้วก็แบบถ้าซื้อกินก็บ่เคยกินบ่เคยซื้อจ้ะ ชิมก็เด้อ
ไปกินร้านกินหยังก็บ่เคยได้ไปนะจ๊ะ
บ่เคย เมนูนี้บ่เคย
น้องอิ๋วก็เลยทำให้กินเลย ไหนไปเบิ่งดู
แม่มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ
เนื้อปลา อืม อ่า เนื้อปลาแบบหวานมาก เป็นตาหวานมาก
อืม ราดน้ำจิ้มจักหน่อย ชิมก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวค่อยตั้งวงกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันจ้ะ ตอนนี้ยังยุ่งๆอยู่พี่น้องหลายคนก็สิรู้เนาะแต่ติ๊กมีออเดอร์
ต้นไม้
ต้นไม้สวยงามทั้งหลายแหล่จ้ะ
แม่น เดี๋ยวน้องอิ๋วพาไปเลาะเบิ่งนิดหน่อย
จ้า ชิมก่อนชิมก่อน เมนูครั้งแรกในชีวิตของครอบครัว
จ้า
<laughs> แต่อีจนนะพี่น้องมันบ่เคยกินอีหลีเด้นี่เมนูนี้
กินแต่ปลาข้อ
<laughs> กินแต่ปลาคอกับปลานิล
<laughs>
อืม อืมแซ่บขนาดเลย หวาน เนื้อหวาน
เอ่อ น้ำมะนาวเข้าไปในเนื้อบ้างเนี่ย
เข้า เนื้อหวานแต่ไปเจอน้ำจิ้ม เปรี้ยวๆหวานๆจักหน่อย อืม เข้ากัน โอ้ข้าวสวยร้อนๆ มาด่วน พี่น้อง อืม แซ่บ ชิมหลายกว่านี้บ่ได้พี่น้อง
กินละ
รอข้าว
สิเบิร์ดนะนี่
รอข้าวก่อน ข้าวกำลังหุง ยังบ่สุก พาพี่น้องมาชิมก่อนน้องอิ๋วบอกแม่มาชิมให้แน่ว่าแซ่บบ่แซ่บ
หน้าตาน่ากินมาก
เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมต้นไม้ของเราเด้อ
จ้า เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งต้นไม้ ตอนนี้ทำออเดอร์ต้นไม้กำลังวุ่นๆกันอยู่นะจ๊ะ
จ้า
อากาศก็ฝนตกลินๆ สรุปแซ่บนะจ้า
จ้า แซ่บ
แซ่บ เอาไปเอ็ดตามกันได้เด้อจ้า ถ้าแม่นไผอยากลองทำดู สูตรน้องอิ๋วก็แซ่บบ่แพ้สูตรใดคือกันเด้อ <laughs> เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นไม้กันจ้ะ
จ้า
นี่จ้ะ หลายๆคนอาจจะยังบ่บ่เห็นต้นไม้ของบ้านน้องอิ๋วนะจ้า นี่เด้หน้าบ้านเพิ่นพากันแพ็คออเดอร์อยู่กับประมาณนี้แหละจ้ะ มีต้นไม้ชนิดชนิดประมาณนี้ แต่ก็วุ่นวายกันอยู่เนาะจ้ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งหลังบ้านดีกว่า อืมน้องอิ๋วก็บ่ค่อยรู้จักดอกจ้ะว่าต้นอิหยังเป็นต้นอิหยัง เห็นมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่เนาะจ้ะ อย่างที่รู้กันภาคใต้ภาคใต้นะจ๊ะ ต้นไม้เพิ่นเยอะ น้องอิ๋วก็เห็นสวยงาม แต่น้องอิ๋วก็บ่ค่อยได้สนใจจ้ะ เห็นมาแต่น้อยเบิดซุต้นแล้วจ้ะนี่ สมัยก่อนต้นกล้วยต้นหยังนี้เห็นเยอะ เป็นด่างบ่เป็นด่างแต่ว่าบ่สนใจจ้ะ <laughs> อืม เยอะแยะเลย ไปหามาก็ประมาณนี้แหละจ้ะ เพิ่นก็พากันทำออเดอร์ไปหามาส่งให้พ่อแม่พี่น้องที่อยากได้นะจ๊ะ เอานะจ้า คลิปนี้น้องอิ๋วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปในเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า